คือผมเรียนเงี้ยว่าตอนนี้ สถานการณ์น้ำในปทุมธานีเนี่ยมันก็ยังไม่นิ่งนะครับแล้ววันนี้ก็จะเห็นว่าสูงขึ้นมาอีกนะฮะพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนเราต้องทำต่อเนื่อง นะครับวันนี้ก็ได้รับการร้องขอจากพี่น้องประชาชนนะครับหนึ่งคือเรื่องไฟฟ้า นะฮะเขากำลังกลัวกันเหมือนกันเรื่องไฟฟ้าโดยเฉพาะถ้าเวลาน้ำท่วมไปในเสาไฟต่างๆเนี่ยนะวันนี้ก็ได้มีให้ทีมงาน นะครับมีท่านรองนายกท่านเลขานะฮะท่านที่ปรึกษาวันนี้เดี๋ยวจะลงเรือไปกันนะครับแล้วก็เอา หนึ่งคือไม้เทสไฟนะฮะในน้ำต้องไปเทสซ้ำนะครับเอาไปให้พี่น้องประชาชนสองเอาโฟมไป นะโฟมเพราะว่าต้องย้ายของขึ้นย้ายของลงกันอยู่นะครับอันนี้ก็โฟมร้องขอโฟมมาเยอะนะก็เอาไปเพื่อเป็นประโยชน์เพราะโฟมแต่ละชิ้นเนี่ยรับน้ำหนักได้ถึงตันนะฮะ 1,078 กิโลนี่ก็ตันกว่านะครับจะเกิดประโยชน์อย่างมากนะฮะแล้วก็ประเด็นที่3ก็คือ ถุงรอดชีพเนี่ยนะฮะยังมีวันนี้ก็มีข้าวสารอาหารแห้งเอาไปให้พี่น้องประชาชนตามริมฝั่งแม่น้ำเพราะว่าเขาไม่สะดวกที่ออกมาซื้ออาหารนะครับอันนี้ก็ทำต่อไปนะแต่เดี๋ยวเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ในวันที่ วันพุธนะครับผมก็ได้ ร้องขอไปสมาคมนายกอบจ.นะก็ทางสมาคมนายกอบจ.ก็จะมามอบถุงยังชีพให้อีกนะฮะจำนวน 1,000 ชุด นะครับ ก็พยายามเต็มที่คิดว่าถ้าเกิดน้ำทะเลไม่หนุนออกมาเนี่ยนะแล้วก็ไม่มีมรสุมซ้ำเข้ามาผมเชื่อว่าเราตอนนี้เราเอาอยู่นะฮะส่วนตามริมแม่น้ำเราใช้ถนนเนี่ยเป็นแนวกั้นแต่ตอนนี้เรามี barrier พร้อมอยู่แล้วนะถ้าน้ำสามารถข้ามคันกั้นถนนไหนตรงไหนตรงไหนจุดไหนเราก็พร้อมที่จะเอา barrier ไปเสริมแล้วก็กระสอบทรายอัดเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับอันนี้พร้อมอยู่แล้วครับตอนนี้นะผมว่าจะทรงอยู่แค่นี้เดี๋ยวถ้าหลังจาก นะไม่เกินนะผมว่าไม่เกินอาทิตย์นี้ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นมากกว่านี้นะครับผมว่าปทุมเรารอดไม่เหมือนปี54เพราะนี่ยังต่างจากปี54อยู่อีกเยอะฮะ นะฮะไม่กังวลเพราะว่าทุกฝ่ายเราพร้อมหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเราได้รับความร่วมมือจาก พี่น้องประชาชนในการเตรียมการ ได้รับความร่วมมือจากอบต.เกือบทุกอบต.ถึงแม้ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรับสมัครเลือกตั้งในวันที่28แต่ท่านปลัดทุกคนก็พยายามที่ออกมาทำงานร่วมกันนะครับและช่วยเหลือประชาชนร่วมกันเห็นหลายๆจุดที่อบต.เนี่ยจะเป็นกำลังหลักในการช่วยพี่น้องประชาชน คือตอนนี้ฝากพี่น้องประชาชนคืออะไรเราเจอทั้ง โควิด -19 นะครับแล้วมาโควิดภาพรวมของประเทศก็ยังระบาดวันหนึ่งเนี่ยติดเชื้อใหม่เกินหมื่นนะฮะมีเสียชีวิตอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นแต่ประชาของปทุมธานีเนี่ยเราหลุดพ้นจาก1 ใน 10มานะฮะมา2 เดือนแล้วเพราะฉะนั้นอยากให้1การ์ดอย่าตกนะครับเรามาระวังกันต่อไปนะฮะแล้ว2เรื่องน้ำท่วมต่อไปก็ต้องถ้าเกิดน้ำลดก็ต้องมาระวังกันเรื่องโรคระบาดอีกนะแล้วตอนนี้ก็ให้ระวังเรื่องสัตว์เลื้อยคลานด้วยอะไรด้วยทั้งหมดนะฮะช่วยกันระมัดระวัง นะฮะถ้ามีอะไรก็รีบแจ้งมาทางอบจ.เราพร้อมที่จะมีชุดออกไปช่วยพี่น้องประชาชนนะครับคือตอนนี้สถานการณ์เนี่ยผมว่าเราเอาอยู่แล้วเพราะ การติดเชื้อในจังหวัดเนี่ยแต่ละวันเนี่ยไม่เกิน100นะแต่อันดับ10 1 ใน 10นะฮะอันดับที่ท็อป 10 เนี่ยยังอยู่ที่อันดับ10เนี่ยอยู่ที่300กว่าอย่างเงี้ยแต่เราต่ำกว่า100มานานแล้วเพราะนั้นพี่น้องประชาชนเนี่ยน่าจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะฮะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจแต่การจัดลำดับยังไปจัดได้ยังไงว่าปทุมเนี่ยอะไรสูงสุดระวังสูงสุด1 ใน 10ที่ต้องระวังสูงสุดอะไรเงี้ยนะ จัดโดยไม่ดูตัวเลขไม่ดูสถิติงี้มันไม่ได้นะฮะคือสมุนไพรเนี่ยเรายอมรับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับจากการที่เราทดลองโดยใช้ Rapid Antigen Test เนี่ยนะทดลองมาตลอด3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราให้ยาสมุนไพรไปใช้ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นสมุนไพรยี่ห้อไหน นะแต่เมื่อมาตรวจ Antigen Test เจอ positive เนี่ยเราให้ไปเลยเอาไปทาน5 วันกลับไปอยู่บ้านแล้วมาตรวจยอมเสีย Rapid Antigen Test ซ้ำอีกปรากฏว่าเราทำแม้แต่ เอ็กซเรย์ปอด นะครับเปรียบเทียบกันแต่เมื่อมาถึงปุ๊บเอาสมุนไพรให้ไปใช้เนี่ยทาน5 วันกลับมาปรากฏว่าผลตรวจมันเป็น negative นะพอมันเป็น negative ปุ๊บไปเอ็กซเรย์ปอดปรากฏว่าไอ้ปอดฝ้ามันหายไปแล้วใช่ผมเข้าใจว่าไงเพราะสมุนไพรเนี่ยแต่ละชนิดเนี่ย บางยี่ห้อเนี่ยกลับมา 80% หายบางยี่ห้อก็ 90% หายบางยี่ห้อบางตัวเนี่ย 100% นะครับ 100% ที่หายเพราะนั้นผมยืนยันว่าสมุนไพรไทยเนี่ยมันสามารถเสริมภูมิเราใช้ว่าเสริมภูมิอย่าไปพูดว่ามันสามารถที่ จะรักษาโควิดมันเสริมภูมิครับ นะฮะเพราะในตัวสมุนไพรเนี่ยตัวที่ฟอกปอดเนี่ยนะฮะโควิดมันคือลงไปทำลายปอด แต่ไอตัวที่ฟอกปอดเนี่ยในตัวสมุนไพรเนี่ยมันก็คืออะไรคือหนุมานประสานกายคือเหงือกปลาหมอคือพลูคาวคือกระชายตัวนี้มันไปเสริมปอดนะมันไปรวมกับฟ้าทะลายโจรซึ่งไปลดการแตกตัวของไวรัสเนี่ยผมมองว่ามันให้เสริมภูมิได้นะครับอันนี้ผมมั่นใจเพราะนั้นขอให้ฝากอยากให้ทาง ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องอะไรทั้งหมดเนี่ยลองลงมาวิจัยบ้างเอาไปวิจัยทางวิทยาศาสตร์บ้างเผื่อมันจะมีผลเป็นสินค้าออกที่ดีที่สุดไม่ใช่ไปมัวแต่ไปแห่ซื้อสินค้าเข้ามายายี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้แต่ของเรามีดันไม่ซื้อนะดันไม่สนับสนุนนะมีผลข้างเคียงคือคนมาขอเยอะมากจนมันตอนนี้มันแม้แต่กรอกกันยังไม่ทันเลยนะครับเพราะตอนนี้เขาไปใช้แล้วเขาได้ผล แล้วเขาทานเนี่ยทานแค่2แคปซูลทานเพื่อป้องกัน นะฮะไม่ใช่กินเพื่อรักษานะกินเพื่อป้องกันเพื่อเสริมภูมิ
ครับ ขอบคุณครับท่าน
โอเคนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ